สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พบกับผม WhiteBearz วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ Damage ที่ถูกหักไปในกิลวอลครับ เรื่องมันเกิดจากว่าเมื่อหลายวันก่อนครับ มีคนตั้งกระทู้ถามว่า พี่ครับ Damage ในกิลวอลนั้นตกลงมันลดเท่าไหร่อะไรยังไงกันแน่ ผมก็ได้พิมพ์ตอบไปครับ ด้วยประสบการณ์ผมตอบเกี่ยวกับประเด็นของ skill ที่ถูกหักไปในกิลวอล damage จะลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมก็ไป research อีกทีหนึ่งครับใน irowiki dot org ว่าเฮ้ยมันลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ไหม ผมก็ไป search ครับ แล้วมันก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จริง ผมก็ได้ตอบไปแล้ว ทีนี้ผมก็ได้ไปคุยธุระกับคุณ Sigma ครับ แล้วคุณ Sigma ก็บอกว่า เฮ้ย ไอ้ที่ผมตอบไปอ่ะ มันไม่ใช่นะ เซิร์ฟไทยเราอ่ะ damage skill ถูกหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมก็เอ้า ถูกหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย ก็เลยเป็นสาเหตุที่ผมจะมาทำคลิปนี้กันครับว่าตกลงแล้วเซิร์ฟไทยเราเนี่ย ทั้ง Revo Classic และก็ทั้ง Asgard เนี่ย ในกิลวอลนั้นถูกหักเท่าไหร่อะไรยังไงกันแน่ ก็เชิญชมครับก็มีปัญหาขึ้นเล็กน้อยนะครับสำหรับเซิร์ฟ Asgard คือผมไม่สามารถเข้าไปทดสอบได้ในบ้านกิลวอลจริงๆ เพราะว่าเซิร์ฟ Asgard มันไม่เปิดให้ตีกันในนั้นครับ ก็เลยไปตีกันที่ พี วี พี โหมดกิลวอลแทน สรุปผลการทดลองนะครับ การโจมตีกายภาพระยะประชิดในกิลวอลไม่ถูกหัก damage ใดๆ การโจมตีกายภาพระยะไกล damage ลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ การโจมตีด้วย skill ครับจะถูกหัก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แบบที่คุณ Sigma ได้ทดสอบมาแล้ว ก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่สำหรับผมเลยครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ ติดตามคลิปต่อไปกดปุ่ม Subscribe และรับการแจ้งเตือนจากช่อง WhiteBearZBank กดเปิดระฆังให้ด้วยนะครับ